หาเทเรเราดูแค่3 วันนี้นะดูให้จะได้งานใหม่ไหมมีคนจ้างคุณนะ มีคนจ้างนะไพ่ใบนี้บอกนะ3 วันนี้นะคุณทิศนะ
มาค่ะคุณกิ่งแชร์แล้วค่ะส่งของขวัญแล้วจ้า
เข้ามา
พรุ่งนี้ค้าขายจะดีไหมคะขอบคุณค่ะ
นะนะ
คุณกิ่งนะคะ
อานิสงส์นะครับนะดีครับมีเมตตามหานิยมครับ
ไพ่บอกเป็นไพ่อธิษฐานจิตแล้วสมหวังนะขอพรนะคะ
ดีครับมีเมตตามหานิยม
พรุ่งนี้จะค้าขายดีค่ะ
นะเข้ามากันได้
สม ถ้าหวังไว้ก็จะสมความปรารถนานะคะ
เข้ามากันนะครับนะคนละ 9,999 แชร์จัดของขวัญมาคนละ 9,999 ชิ้น นะเจ้าทั้งหลาย
ค่ะคุณกิ่งได้ไพ่อธิษฐานนะคะเป็นไพ่ที่ว่า
ภาวนา
สมหวังเรื่องที่ อยากจะได้อยากจะปรารถนานะคะ
นะ
ก็คือว่า ถ้าจะให้ดีก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะจะสมปรารถนา
จัดมาเพียงคนละ 9,999 แชร์จัดของขวัญมา 9,999 ชิ้นนะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนปลอดแตกกดแชร์เป็นค่าครูแล้วกด ของขวัญมานะคะและพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงคนละ1ข้อค่ะ ครั้งละ1ข้อนะคะ
นะ
ครั้งละ1ชิ้นนะคะของขวัญนะคะ
จัดมา เวลามีน้อยนะครับนะเหลืออีก10 นาทีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็ไปเนี่ยอย่างเล่าให้ฟังว่า อย่างสัตว์เดรัจฉานนะที่มาเกิดแล้วมีชื่อมีเสียงเนี่ยต้องเคยสร้างบุญเก่ามาบุญเก่าที่เป็นระดับโลกจะต้องทำบุญกับระดับพระอริยเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะถึงจะดังได้ เพราะว่าเขาบอกว่า กับคนเราเนี่ยที่จะไปพลาดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันเกิดจากการบำเพ็ญนะผิดในศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งก่อนแล้วจิตมันเลยไปผูกอย่างนั้นเอานะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าขอขมาพระรัตนตรัยอ่ะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงอ่ะพยายาม